สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณแม่ทอง ครับผมวันนี้โจอยู่ที่บ้านพักเนานะครับตำบลอีปุ่มอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยนะครับ มาสอบถามผลผลิตคุณแม่ทอง คุณแม่ทองว่าแม่ทองเอาดีคาล์บ 9950มาใส่จักถุงครับปีนี้
แปดถุง
แปดถุง เป็นจะไหนครับหักไปเบิดแล้วหรือยัง
หักหมดแล้วอันหดเนี่ย
อืมครับ แล้วเป็นจะได้ประทับใจบอ
ดีอยู่
มักบอ
มักอยู่ปีหน้าเอาอีกอยู่
เป็นนั่นคือว่ามักแบบใดครับ มันเป็นแบบใดแด
มันใหญ่ยาวดี
เออห่วงใยนะครับ
ในลึก
เออแกนเล็กเมล็ดลึกนะครับ ต้นได้แข็งแรงบ่แม่
เนี่ยแข็งแรง
ครับผมบ่มีหักบ่มีล้มหวะ
บ่มี
ครับ มีเจอปัญหายังบ่เป็นนี่มีดำมียังบ่
เอ๊ะบ่มีอะวะ
บ่มีเนาะครับเนาะปีหน้าใช้เพิ่มไอยปีนี้ใช้เพิ่มบ่เนี้ย
ปีเออเพิ่มอยู่
จาก8เป็น10นะหรือว่าจากถุงครับ
10ก็ได้ให้ไล่ล่ะ
<laughs> โอเคนะครับ ดีคาล์บ 9950เยี่ยมบ่ครับแม่
เยี่ยม
ดีคาล์บ 9950เยี่ยมครับ
เยี่ยม